สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์การซื้อของทางโซเชียลต่างๆนะคะ ก็เริ่มแรกเลยแอ๋มคิดว่าน่าจะเหมือนหลายๆคนณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ที่คือแรกๆเนี่ยแอ๋มก็แต่งหน้าไม่เป็น คือแต่งก็คือแค่กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็คือมันทำอะไรไม่ได้เป็น เพราะเราก็ไม่ได้เรียนใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มดู YouTube พอเริ่มดู YouTube เนี่ยแรกๆเลยแอ๋มน่าจะดูคุณสวยจัง คือแอ๋มแบบ search คำว่าแบบแต่งหน้าตัวเองหัดแต่งหน้าอะไรประมาณนี้แล้วก็เจอแล้วรู้สึกเอ้ยมันง่ายดีมันชอบแล้วก็ดูเรื่อยๆมาแล้วก็คือแรกๆเนี่ยก็ดูไม่เป็นคือไม่เคยกด subscribe ใครเพราะว่าคือดูก็จะแบบแล้วก็จำไม่ได้บางทีดูแล้วจำไม่ได้ด้วยว่าคือชื่อนี้มันคือชื่อคนที่โพสต์คืออะไรคือมันเหมือนแบบเราใหม่มากแล้วเราก็ติดพอดูคุณสวยจังไปแล้วก็มาดูมนมดซินมันกอแล้วก็มาดูป้าพิมพ์นะคะแล้วก็ล่าสุดหลังสุดเลยที่มาดูแล้วแบบติดเลยก็คือมาดูโมเมพาเพลินก็คือมันดูสลับไปสลับมาแล้วก็เพิ่งจะกด Subscribe เป็นเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูมาเป็นแบบ ดูมาประมาณเกือบปีที่ถึงจะแบบ อะไรเงี้ยแต่พอเริ่มดูเนี่ยแอ๋มคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนสาวๆหลายคนคือพอเราเริ่มดูพวกเนี้ย คือบางทีสินค้าพวกเนี้ยมันไม่ได้มีขายในประเทศไทยไงมันมีขายเฉพาะแบบต่างประเทศแล้วเราก็รู้สึกเราอยากได้ แล้วประเทศไทยเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยคือมันไม่มี palette ที่มันดูแบบคือเป็นเหมือนกันไหมพอเห็น palette อะไรที่มันมีสีเยอะๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ทุกสีอะมันเกิดแบบเฮ้ยแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยและครั้งแรกเลยที่รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมีแต่คนพูดถึง Naked วะอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยฉันต้องมีแล้วแบบไม่ว่าดู YouTube อะไรพอเราเลื่อนไปดูของกูรูต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะต้องแบบชี้ต้องถือแบบ Naked มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยแบบต้องมีก็ไป search หาอะไรเงี้ยก็ดูเวลาแอ๋มส่วนตัวเนี่ยเวลาแอ๋ม ครั้งแรกๆเลยเนี่ยนะคะแอ๋มซื้อของผ่าน อะไรเว็บไซต์นะคะโดยที่ซื้อประมาณช่วงหนึ่งประมาณแต่หลายร้านแล้วก็ร้านละชิ้นเพราะว่าบางร้านมีอันนี้บางร้านไม่มีอันนี้ที่แอ๋มซื้อมาจากเว็บไซต์แรกๆเลยเนี่ยแอ๋มซื้อแปรงซิกมาที่เป็นเซตนะคะซื้อของอิมาลัสกาที่มันเป็นครีมบัตแต่เป็นสีม่วงอันนี้คือสั่งเป็น pre-order แล้วก็หลายๆอันแต่ว่าคือบางอย่างเนี่ย เราก็ซื้อ Benefit มาที่เป็น คือบางทีเนี่ยร้านพวกเนี้ยร้านในอินเทอร์เน็ตที่เป็น เว็บไซต์คือบางทีแอ๋มดูจะดูว่า เขามีการอัปเดตวันที่เท่าไหร่แล้วก็คือดูแบรนด์ดูอะไรเงี้ยมันรู้สิอันนี้คือส่วนแรกๆที่ดูนะจากที่แบบไม่เคยซื้อก็เริ่มแล้วก็เวลาถามอีเมลเขาตอบกลับมาเร็วไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เขาให้เบอร์โทรศัพท์ร้านไหนที่ให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรไปติดต่อรับได้อะไรเงี้ยโชคดีอย่างนึงคือว่าตั้งแต่แอ๋มซื้อของมาแอ๋มไม่เคยเจอคนโกงเงินเลยคือร้าน แต่ละร้านที่ซื้อคือไม่ได้เป็นร้านที่แบบโกงเงินหรืออะไรประมาณนี้พอเริ่มมาดูป้าพิมพ์นะคะร้านแรกคือเดี๋ยวจะแนะนำนะคะร้านทั้งหมดวันนี้อยากจะแนะนำมีทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ มีร้านแรกก่อน ร้านแรกที่แอ๋มซื้อเนี่ยคือแอ๋มซื้อจากร้านตุ๊กตุ๊กตุ๊กสไตล์นะคะ ตุ๊กสไตล์มีร้าน Infinity ที่เป็นใน IG นะคะ แล้วก็มีร้าน The Cat ที่ซื้ออยู่ตอนนี้แล้วก็ อีกร้านหนึ่งซึ่งอยากจะเล่าให้ฟังคือร้านนี้คือเพิ่งซื้อชิ้นเดียวแต่อยากจะให้มาอยู่ในโพสด้วยก็คืออยู่ใน Facebook ชื่อร้าน Viva จำหน่ายน้ำหอมแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้นะคะ ก็ที่จะคุยวันนี้มีหมด4ร้านที่จะคุยให้ฟังเพราะว่าแต่ละร้านเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะ เฮ้ยเหนื่อยนะคือร้านแรกที่แอ๋มซื้อเลยที่เริ่มแบบซื้อเยอะๆเลยค่ะที่เริ่มซื้อติดต่อกันเนี่ยก็คือร้านคุณตุ๊กตุ๊กตุ๊กสไตล์เนี่ยคือแอ๋มดูมาจากป้าพิมพ์แล้วป้าพิมพ์ก็พูดว่าซื้อจากร้านพี่ตุ๊กร้านพี่ตุ๊กนึกออกไหมแล้วพอมาไล่ดูในอะไรของป้าพิมพ์เนี่ยเขาจะมีแบบรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยคือป้าพิมพ์กับคุณตุ๊กเนี่ยแอ๋มคิดว่าเขารู้จักกันแล้วเขาก็คือพอดูตอนนี้คือปัจจุบันเนี่ยรู้แล้วว่าเขาก็ปีนข้าวก็แบบอะไรกันอย่างเงี้ยคือก็น่าจะมี contact อะไรกันอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ป้าพิมพ์เป็น channel อันนึงที่แบบฮอตฮิตคือคุณตุ๊กเนี่ยเขาจะลงของเป็นวันอาทิตย์วันส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์บ้างวันพุธบ้างอะไรอย่างเมื่อก่อนแอ๋มซื้อบ่อยแล้วแอ๋มก็เหมือนกับแล้วคุณตุ๊กเขาจะเป็นลักษณะว่าคือเอาง่ายๆคุณตุ๊กเนี่ยมั่นใจว่าเป็นของจริงนะคะแล้วก็บางอย่างเนี่ยถูกกว่าร้านอื่น2ก็คือของก็คุณตุ๊กบางทีจะเอาของเป็นเขาเรียก simple size ที่แอ๋มพูดไม่ผิดนะคือของไม่ใช่เป็นของ test อะของ simple size มาขายอย่าง300 400อะไรเงี้ยซึ่ง น่าจะมี contact กับต่างประเทศคือแบบมันไปสามารถตัดเอาของ simple มาได้ซึ่งเราก็ข้อดีคือเราสามารถได้ทดลองใช้ในราคาที่ถูกเพราะบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเต็มๆใช่ไหมซื้อมาลองใช้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนแอ๋มซื้อบ่อยมากของร้านคุณตุ๊กแล้วก็ ซื้อทุกอาทิตย์เลยคือแต่ละอาทิตย์ที่เขาลงของต้องมีของแบบครั้งละ1,000 กว่าบาท 2,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือแป้งลอร่ามาเซก็คือซื้อจากร้านคุณตุ๊กตอนนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลยเพราะว่าซื้อก็ซื้ออันอื่นเข้ามาอีกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจะบอกว่าคือร้านเนี้ยนะคะคือจะมีใน Facebook นะคะซึ่ง เดี๋ยวแอ๋มทิ้งลิงก์ไว้ข้อดีคือมีของให้เลือกเยอะแต่ข้อเสียคือเดี๋ยวนี้แอ๋มไม่ได้ซื้อคือซื้อน้อยมากเพราะว่า เหมือนกับว่าคุณตุ๊กเนี่ยจะลงของเป็นแค่ช่วงเวลาคือสมมุติว่าลงช่วงเวลา 3 ทุ่ม พอลงของปุ๊บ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 พอคนกดไลค์หรือคือเหมือนแบบ CF อ่ะเขาจะเป็นแบบ confirm แบบจอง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 คือสมมติมีของ10ชิ้นเรามาช้าคือถ้าเกิดเขาคือจองกันไปแล้วคือหมดคุณตุ๊กจะมา confirm โดยการกดไลค์นั่นแล้วก็คือโอเคนั่นคือเขา confirm ว่าคุณได้อย่างเงี้ยคือแรกๆเราก็แบบต้องนั่งตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่าแบบ คือลงมาอะไรมาต้องรีบกดอะคือบางทีกดไปแบบเสียสติก็มีนะเคยแต่คือเหมือนกับต้องรับผิดชอบอะนึกออกปะคือแบบ คือบางทีว่าเอ้ยอันนี้ได้คือแบบกว่าจะของหมดอะมันกดไปแล้วนึกออกปะคืออารมณ์แบบ อันนี้อยากได้แต่คือยังไม่ได้คำนวณเงินทั้งหมดนึกออกมาเพราะว่าคือรีบรีบกดก่อนกลัวกลัวไม่ได้อะไรเงี้ยพอสุดท้ายหมดของปุ๊บพอมาดู ไอ้ตายแล้ว เฮ้ยแบบจริงๆอันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ความที่แบบ คือเราก็แบบมีสปิริตอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้คุณตุ๊กเขาก็เห็นแบบบ่นในเฟซบ่อยว่าบางคนแบบจองจองจองแล้วเขา confirm แล้วเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือข้อดีคืออย่างเงี้ยนะแต่แอบพอหลังๆแอมรู้สึกว่า พอเริ่มแบบมาไม่ทันอะสมมติว่ามาไม่ทันอยากได้นี้ของไม่มีของหมดหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเหมือนกับ มันมีข้อจำกัดมากเกินไปอ่ะเรารู้สึกว่าบางทีมันแบบเราต้องมาขนาดนี้เลยเหรอกับการซื้อของอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับหาร้านอื่นนะคะอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่แอมหาร้านอื่นแต่ปัจจุบันนี้ก็คือแบบบางอย่างอะไรเงี้ยก็มีแบบไปดูก็มีจำแจมซื้อชิ้นหนึ่งคือแล้วแต่ถ้าร้านอื่นไม่มีนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมที่ตั้งหน้าตั้งตาเสร็จแล้วก็เลยมาหาอีกร้านนึงคือโดยที่ ใน IG เนี่ยมีคนมา follow คือเหมือนมากดขอแล้วแบบ follow เราแล้วก็มันจะมีร้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอร้าน Infinity นะคะนี่คือร้านที่2เหนื่อย อย่าดมฉันไปไหนโอเคค่ะก็มาถึงร้านที่2นะคะ ร้านที่2เนี่ยคือหลังจากที่ต้องบอกว่าร้านที่2เกิดขึ้นหลังจากที่แอมรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องแบบไป อะไรเยอะแยะขนาดนั้นพอมาดูร้านอื่นก็มาเจอร้านน้องบีคือร้าน Infinity Shop อยู่ใน IG นะคะร้านเนี้ย ซื้อกันมานานแล้วก็เป็นลูกค้าประจำแล้วก็คือร้านนี้เคยเจอกันโดยการส่วนตัวเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาเคยเปิดร้านอยู่ที่รัชดา ข้างๆตรงข้าม ข้างๆตึกไทยประกันหรืออะไรเนี่ยแหละคือมี shop มีแบบเคาน์เตอร์ขายอยู่อะไรเงี้ยแล้วน้องคือน้องบีเนี่ย น่ารักสวยด้วยเป็นแม่ค้าสวยแล้วก็อายุน้อย23แต่ว่ามีลูก1คนนะคะบอกไว้ก่อนแต่ว่าลูกชายน่ารักมากคือแรกๆเนี่ยคือก็ซื้อจากร้านนี้นะคะแล้วก็ซื้อมาหลายอย่าง น้องบีเนี่ยน่าจะรับของคือมีพี่สาวเป็นแอร์หรืออะไรเงี้ยแล้วก็คือรับของมาแล้วก็ซื้อมาแอมซื้อมาหลายอย่างมากปัจจุบันก็ยังซื้ออยู่นะคะคือข้อดีคือว่า คือต้องร้านของน้องบีเนี่ยจะเป็นร้านที่มีของที่เป็นของมี Benefit บ้างมีของเดอะบะคือมันจะมีของพวกอย่างเงี้ยเข้ามาบ้างแต่มีไม่กี่ชิ้นแต่คือเข้ามาแล้วเขาก็แต่มันมีของเลยไม่ต้อง pre-order นะคะแล้วก็ ของที่เป็นเคาน์เตอร์ในไทยอย่างเงี้ยของ MAC อย่างเงี้ยแอมก็ซื้อของน้องบีคือ ของ MAC ของ MAC ก็เยอะคือลิปสติกอะไรเงี้ยคือของ MAC ก็จะมีซึ่งราคามันจะถูกกว่าเคาน์เตอร์ก็เขาก็ได้ส่วนลดอะไรมาเราก็ซื้ออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บางอย่างน้องบีก็คือจะเป็นลักษณะว่า เดี๋ยวพูดย้อนนิดนึงอย่างของคุณตุ๊กเนี่ยคุณตุ๊กก็จะมีลูกค้าเยอะมากซึ่งคุณตุ๊กก็ทำมานานมากแล้วก็เป็นมือโปรมากคือลูกค้าเยอะเขาอาจจะไม่ได้มาตอบอะไรเยอะแยะเวลาเรา inbox ไปอะไรเงี้ยซึ่งเราเข้าใจแต่ว่าเราก็เลยแบบอย่างพอมาถึงอีกร้านนึงเนี่ยคือเราจะเกิดจากความรู้สึกว่าคือน้องบีเขาจะให้พอเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับ ให้ความที่เขาขายมานานแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะบอกว่า ผิวพี่เป็นยังไงเขาก็จะให้คำแนะนำได้หรือบางอย่างเนี่ยเขาเห็นเราซื้อไปแล้วอย่างตอนนั้นแอมซื้อไฮไลท์ของ Too Faced เราก็จะคือเขาก็จะบอกอ้าวพี่เพิ่งซื้อไปไม่ใช่หรอพี่คือแบบไม่ต้องซื้อก็ได้คือเราเลยมีความรู้สึกว่าคือน้องเขาก็ไม่ได้จะขายอย่างเดียวอะคือมันเหมือนกับว่าเราก็เหมือนแบบพอเริ่มซื้อเยอะๆเขารู้สึกพี่จะซื้อไปทำไมพี่เพิ่งซื้อแบบนี้ไปอย่างตอนนั้นแอมจะซื้อไฮไลท์ของแอมซื้อของแอมมีของ ไฮไลท์ของ Etude ที่มันเป็นขวดอยู่แล้วและแอมจะซื้อ Benefit เขาก็บอกว่า พี่ไม่ต้องซื้อหรอกคือมันใกล้เคียงกันมากอะไรอย่างเงี้ยคือ High Beam อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า คือถ้าเกิดคนจะขายคือก็คือซื้อก็คือมีก็คือขายอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาก็เหมือนกับว่า พี่มีแล้วพี่จะซื้อทำไมพี่ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของเวลาซื้อของอ่ะคืออันนี้ คืออันไหนมันไม่ดีก็จะบอกไม่ดีคือบางอย่างก็มีการถามกันบางทีเขารับอะไรมาขายเงี้ยเราก็ถาม ว่าอย่างคอลลาเจนหลายอย่างอะไรเงี้ยก็เลยมันรู้สึกว่าน้องเขา sincere ดีเขาเหมือนตรงๆดีเขาให้ความรู้สึกแบบจริงใจกับลูกค้าดีก็เลยเริ่มรู้สึกสนิทแล้วก็ชอบก็ประมาณนี้นะคะนี่ร้าน Infinity ก็ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้หมดเลยนะคะนี่คือร้านที่2ซึ่งเชื่อถือได้ของจริงนะคะแล้วก็แม่ค้าน่ารักคุยแต่ว่าช่วงหลังๆคืออาจจะตอบช้าเพราะว่าน้องบีเขามีลูกซึ่งอายุยังแบบเพิ่ง น่าจะขวบคือกำลังโซนอะคือถ้าบางช่วงเขาตอบช้าก็คือบางทีก็ประมาณนึงนะคะเพราะว่าเขาก็จะต้องดูลูกของเขาด้วยนะอันนี้ร้านที่2นะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงร้านที่3นะคะ ร้านที่3เนี่ยเป็นร้าน The Cap ที่แอมซื้อบ่อยช่วงนี้คือร้าน The Cap นี่ก็เป็นร้านที่อยู่ใน IG เหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ใคร follow ใครก่อนหรืออะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเจ้าของ คนขายเจ้าของร้านเนี่ยชื่อน้องแพรวนะคะคือ แอมไม่แน่ใจคือจริงๆเนี่ยร้านซื้อของมานานแล้วคือน้องแพรวเนี่ยตอนแรกๆร้านเนี่ยจะมีของไม่กี่ชิ้นคือเหมือนกับว่าเหมือนน้องแพรวก็เพิ่งเริ่มทำนะคะก็ มีแอมน่าจะซื้อแรกๆแอมจะซื้อหน้า tattoo color คือซื้อทีละชิ้นแบบหลังๆเนี่ยซื้อเยอะซื้อบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าก็ซื้อประจำอะไรเงี้ยทีนี้คือข้อดีของละคือหลัง น้องแพรวเนี่ยจะมีของก็คือราคาก็ไม่แพงคือของที่จะเป็นนำเข้ามาแล้วก็อย่างพวก Real Techniques ต่างๆก็ซื้อจากร้านนี้นะคะแล้วก็หลายอย่างแล้วก็อย่างตอนนี้คือข้อดีที่แอมชอบตอนนี้คือชอบ ร้านน้องแพรวอีกอันนึงที่ว่าคือบางทีเราอยากได้อะไรแล้วเขาไม่มีขายอ่ะคือเขาไม่มีขายแต่เขารับ pre-order โดยที่ไม่เป็นรอบ บางร้านเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า มันเป็นรอบช่วงปิดเวลาว่าเขารับ pre ตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนแต่อันเนี้ยอย่างของน้องแพรวเนี่ยบางทีเราเอารูปเราดูเว็บไซต์แล้วเราบางทีดู YouTube ต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างดู YouTube ต่างประเทศ เราอยากได้อันนี้เราก็ไปหาข้อมูลก่อนแล้วก็เอาลิงก์ไปให้น้องเขาดูอย่างเงี้ยว่าแบบนี้มีไหมหาซื้อให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนไปเช็คก่อนแล้วเขาก็จะบอกเรากลับมาว่าโอเคอันนี้แพลวซื้อให้ได้ราคาเท่านี้เราก็โอนเงินไปนะคะก็จะประมาณ3อาทิตย์ถึงจะได้แล้วอันนี้ก็คือจะต้องไม่รีบแต่ถ้าเกิดน้องเขามีของมาแล้วเนี่ยมันก็คือได้เลยของในร้านเขาก็จะได้เลยนะคะแต่ถ้าอันไหนที่เราอยากได้เป็นพิเศษอ่ะมันก็เราเลยรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าเรามีร้านที่สามารถแบบเฮ้ยอยากได้อะไรโดยที่เหมือนแบบมันเหมือนเป็นร้านเพื่อนอะเหมือนเป็นร้านเพื่อนร้านน้องที่แบบเฮ้ยอันนี้มีไหมดูให้หน่อยฝากซื้ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของร้านน้องแพรวนะคะปัจจุบันอย่างฟองน้ำไข่อะ ฟองน้ำไข่ที่นั่นอะคือแอมก็ดูหลายอันบางทีก็ไม่มีแล้วก็เลยถามแพรวนี้มีไหมแพรวบอกโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนเนี้ยก็แอมก็สั่งกับเขามาแล้วก็พอสั่งมาบางทีน้องเขาก็อาจจะซื้อติดมาเพื่อจะแบบเหมือนขายในร้านได้อีกก็โอเคอย่างตอนนี้แอมก็เพิ่งสั่งไปสั่ง ลิปอันนึงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีก3อาทิตย์ได้นะคะก็ดู YouTube แล้วแบบเป็นลิปที่แบบของ Make Up Forever แล้วก็แบบติดทนเป็นอควาออกใหม่อะไรเงี้ยนะซึ่งก็แบบ เนี่ยเดี๋ยวรอพอดูแล้วแบบชอบมากคือเราก็เลยมีความรู้สึกว่าร้านเนี้ยก็ยังไงเราก็พ่วงไว้หน่อยแหละร้านนี้ว่าจะเป็นร้านที่สามารถ pre-order ได้แล้วก็ของก็น้องเขาเริ่มมีของขายเยอะแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่หนึ่งเลยเนี่ยแม่ค้าใจดี ถามอะไรคุยอะไรอย่างเงี้ยคือตอบแล้วเขาน้องแพรวเนี่ยเวลาไม่เคยเจอกันนะคะแต่ว่าคือแรกเขาแบบลูกค้าเหมือนแรกๆที่ซื้อเขารู้สึกแบบพอเขาส่งช้าสมมติเราโอนตังวันนี้ แล้วเขาไม่ได้ส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรู้สึกพี่ต้องขอโทษด้วยอย่างนี้แรกๆอะนะเราก็เลยรู้สึกว่า น้องเขาดูแบบไอ้นี่ลูกค้าดีเหมือนไลน์คุยกันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะก็อยากให้เขาเติบโตด้วยเพราะว่าเราก็จะได้มีของซื้อไปเรื่อยๆนะมีของให้ซื้อนะคะให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นร้านที่3ร้านที่4นะคะอันนี้เคยซื้ออย่างเดียวคือลิปสติก MAC นะคะคือเอามาอยู่ในโพยด้วยแต่ไม่คุยกันน้อยมากสำหรับร้านนี้นะคะคือร้านใน Facebook แอมก็เห็นเขาลิงก์อะไรเงี้ยชื่อร้านวีว่าจำหน่าย เครื่องจำหน่ายน้ำหอมแบรนด์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจำไม่ได้ละเดี๋ยวแอมทิ้งลิงก์ไว้ให้ คือที่ประทับใจคือว่าเพิ่งซื้ออย่างเดียวนะแต่ประทับใจเลยอยากเอามาพูดด้วยเพราะว่าแอมตอนแรกจะสั่งซื้อลิปสติก Peace Me คือสรุปว่าซื้อของนั่นแหละแล้วก็ โอนเงินไปเขาก็บอกมีคือดูในรูปเขามีแต่พอเขาส่งของมาให้เราเนี่ยมันกลายเป็นอีกสีคือสีชมพูแต่ว่าเป็นผิดสีไม่ใช่ Please Me เราก็คือแต่ไลน์คุยกันนะคะเป็น Facebook แต่ว่าเขาให้ไลน์ไว้ก็ส่งไปส่งรูปไปบอกผิดเขาก็บอกโอเคขอโทษมากนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาโอนเงินคืนให้ส่งของไปให้ส่งของคืนกลับไปแล้วเขาก็ต้องเขาบอกขอโทษเพราะเขาไปดูแล้วมันไม่มีสี Please Me เขาก็ให้เราส่งคืนไปคือแอมก็บอกโอเคเขาก็ให้ที่อยู่มา เสร็จแล้วเนี่ยพออีกวันนึง2 วันตอนแรกแอ๋มก็ไม่ได้ตามพออีก2 วันเนี่ยเขาก็ตอนแรกพออีกวันนึงเขาก็ไลน์มาบอกเขาลืมโอนเขาทำธุระอีกวันนึงเขาก็วันที่2เนี่ยจากที่คุยกันเขาก็โอนเงินมาโดยที่ เรายังไม่ได้ส่งของให้เขาเขายังไม่ได้ถามเราเลยว่า ส่งของให้เราหรือยังให้เขาหรือยังอะไรเงี้ยนึกออกปะเขาโอนเงินคืนกลับมาแล้วคือพอเราจริงๆพอเราดูสีเดี๋ยวพูดก่อนความไม่ดีของตัวเองนะคะแต่ว่าเราก็รับผิดชอบนะ คือแอ๋มเนี่ย พอดูมันไม่ใช่เนี่ยแอ๋มก็เห็นสีชมพูใช่ป่ะแอ๋มก็เลยเหมือนกับมาลองทา แต่นี่คือเขาโอนเงินมาให้เราแล้วนะแต่เดี๋ยวเราต้องคืนเขาอะแต่แบบขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือแอ๋มก็ลองทาที่มือดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่สีมันดูออกเป็นแบบ shocking pink ดูเป็น baby pink เกินไปหรืออะไรเงี้ยนะแอ๋มก็เลยแบบแล้วก็มาดูคือแบบเราทาบางมากเลยนะคือนิดนึงแต่คือมันก็ไม่ควรหรือเปล่าเราต้องส่งคืนเขาเพราะมันไม่ใช่แต่เราเหมือนแบบแอบนิดนึงอะทาหลังมือนิดนึงใช่ป่ะแล้วเราก็แบบโอเคส่งคืนแต่ว่าเชื่อไหมว่าจะส่งคืนเนี่ยผ่านไป1 อาทิตย์เขาก็ไม่ทวงเลยนะเขาก็ไม่ได้แบบหรือเขาลืมหรือก็ไม่รู้นะเขาก็ไม่ได้ทวงเลยเสร็จแล้วพอแอ๋มส่งไปให้เขาคือผ่านไปที่หนึ่งก็ส่งไปให้เขาแล้วก็บอกว่าแอ๋มก็ให้เลขที่ไอ้นี่เขาว่าส่งไปอย่างงี้นะส่งไปผ่านมา2 วันเขาก็ไอ้นี่กลับมา คุณแอ๋ม ลิปสติกเนี่ยใช้ไปหรือเปล่าแบบใช้ไปหรือยังเราก็แบบ พี่ไอ้นี่ไปหลังมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดดีเขาก็ไม่ว่าเขาก็บอกว่า เขาขายไม่ได้นะคืออย่างนี้ทำไงคือเขาจะต้องขายคนอื่นไม่ได้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะต้องคือลูกค้าจะต้องคือเขาไม่อยากขายแบบนี้กับลูกค้า ขายที่แบบเหมือนมีคือเหมือนคนแบบเปิดใช้แล้วเปิดลองทาถึงแม้จะลองทาอะไรแต่เขาพูดดีเราก็เลยรู้สึกโอเคงั้นเดี๋ยวส่งกลับมาเดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้คือเราจำเราเลยมีสีชมพูอีกแท่งนึงคือความที่แบบเราก็ขอโทษเราก็บอกว่าคือไม่คิดว่ามันจะแบบเยอะคือเราแค่ลองสีนิดเดียวไม่ได้ทากับปากด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ดีนะคะแต่ว่าเราก็รับผิดชอบนะนี่คือซื้อชิ้นเดียวนะคะแล้วก็มีการพอจะดูอย่างอื่นก็มีการ ไลน์ถามอีกอันนี้แต่ไม่ได้ซื้อก็ซื้อเขาชิ้นเดียวของเขาก็จะเป็นเหมือนของ simple เหมือนกันอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะก็ลองไปดูค่ะก็ ทั้งหมด4ร้านที่คุยให้ฟังนะคะก็ เป็นร้านที่แอ๋มเคยซื้อ3ร้านเป็นร้านที่เคยซื้อหลายชิ้นใช่ประจำแต่ว่าร้านที่4ร้านคุณอิงอันเนี้ยซื้อชิ้นเดียวแต่รู้สึกว่าเขาก็ไม่รู้สิเขาถ้าเราเป็นคนไม่ดีเรากำลังคิดว่า เขาไม่กลัวเหรอว่าเราไม่เคยเจอกันแล้วเราได้ตังค์มาแล้วของก็อยู่ที่เราอ่ะเหมือนเราได้ของคือเขาจะไม่กลัวเหรอแอ๋มก็ไม่รู้นะก็ไม่เคย คือไม่เคยไลน์ถามเขาเหมือนกันนะว่าเขาคิดยังไงถึงโอนเงินมาก่อนก็ไม่ได้ถามแต่มันเป็นความประทับใจส่วนตัวว่า มันประมาณนี้แล้วก็จากร้านอื่นๆก็คือแอ๋มคิดว่า อันนี้ก็ฝากไว้นะคะกับของร้านถ้าใครเป็นแบบแม่ค้าเรารู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะ ไม่ได้คิดแต่ว่าเราอะไรแต่ว่าคือมันทำคือถ้าคุณบริการลูกค้าดีๆมันก็เป็นเสียงปากต่อปากโดยที่บางทีคุณก็ไม่ต้องไปจ้างอะไรเลยแต่ว่าอย่างส่วนตัวแอ๋มเนี่ยแอ๋มรู้สึกว่าที่แอ๋มทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่เริ่มหัดซื้อของนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าเกิดพูดอะไรที่มันเป็นพาดพิงถึงร้านอะไรยังไงที่มันไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าก็อันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆแล้วก็อยากแบ่งปันให้กับสาวๆเพื่อนๆได้รู้แล้วก็จะได้ไปลองหาซื้อดูมีที่ส่งที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ ยังไงจะทำวิดีโอออกมาอีกแล้วก็อยากดูอะไรหรืออยากให้รีวิวอะไรก็บอกมานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย